รายการธรรมรสธรรมรัตน์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรม ให้ช่ำชื่นใจมาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรม สมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพพวรารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจนำเสนอเป็นตอนที่ 23 นะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยสะสะทิสีวาจา ติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อธิบาย บาลีคาถาที่ได้อัญเชิญมาว่าหทยสะ สะทิสีวาจา วาจาเป็นเครื่องสะท้อนจิตใจ ทั้งนี้ เพื่อท่านทั้งหลาย ได้สำรวจตรวจดู วาจาที่เราเปล่งออกไป หรือวาจาที่ใครเขาเปล่งมาสู่หูของเรา มันสะท้อนคุณธรรมหรือสะท้อนอธรรม สะท้อนความสุภาพหรือสะท้อนความกักขระหยาบคาย มันสะท้อนอะไร ความเสียสละหรือความโลภ ทุกอย่างมันสะท้อนทางนั้น วจีกรรมเนี่ย วจีกรรมเนี่ย ให้ผลเร็ว ยาวนานถ้าดีก็ให้ผลดีเร็วฉับพลันทันที ถ้าเปล่งวาจาไม่ดีวจีกรรมเนี่ยให้ผลในด้านไม่ดีทันที ทุกวันนี้ท่านทั้งหลายก็คงเห็นใช่ไหมฮะ ว่าวจีกรรมเนี่ย มันให้ผล ถึงได้กล่าวเสมอๆในคำโครงโลกนิติ ว่าปากเป็นเอกเลขตั้งเป็นโท เพราะพูดดูดดวงมโนแน่นได้ ร้อยรักหักโมโห วักหาลาภวักรวยแห่ หรืออาจพูดเพื่อให้ปากเย้ฟันยืน กาบยานีเขาว่าอย่างนั้น ท่านปนาเตือนไว้งั้น ปากเป็นที่หนึ่ง เลขจะเป็นที่สองคือวิชาการที่สามเพราะว่าไอการเขียนด้วยปากกามันมาทีหลังปากพูด ปากกามันมาทีหลังปากพูดปากกามันเขียนช้า น้ำหมึกมันช้ากว่าน้ำลายนะ เพราะนั้นมันจะถูกการกรองออกมาเนี่ยช้ากว่าน้ำลาย เพราะฉะนั้น อาตมาจะบอกว่าพูดด้วยปากของตนให้คนเขาศรัทธา เขียนหรือเซ็นด้วยปากกาให้คนเขาเชื่อถือ มันอยู่ที่ปากสองปากนี่แหละ เพราะอะไรเพราะพูดดูดดวงมโนแน่นได้พูดดวงใจแน่นแฟ้นกันได้ แน่นแฟ้นหมายความว่าเรากับเขา ไม่รักกันพูดให้มันรักกันแนบแน่นก็ได้ เขาพูดเขาให้ เรารักเขาก็ได้ให้แน่นแฟ้นก็ได้ น่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ได้ถึงได้มาเป็นคู่ครองกันมาเป็นเพื่อนกัน มาทำงานร่วมกัน แล้วบางทีมันมีรอยปริ พูดเดี๋ยวเดียวมันก็สนิทประสานกันแล้ว แล้วพูดให้มันสามัคคีก็ได้ พูดให้คนทั้งประเทศมันสามัคคีก็ได้ท่านคิดดูว่าฮิตเลอร์สั่งคนไปตายได้เนี่ย เขาพูดยังไง ในทางตรงกันข้ามพูดให้คนแตกแยกก็เยอะ ผีเจาะปากมาพูดกัน ไม่ได้ฝึกหรอกนั่นแหละเป็นผลกรรม ประสำราบ ยิ่งออกสื่อ ยิ่งแสดงถึงจิตใจเป็นอย่างไร คุณธรรมในตัวเองเป็นอย่างไร พูดทำไมพูดให้มันแตกแยกกัน มีแต่คำพูดให้สามัคคีดีกันแต่จะพูดอะไรเรื่องของเราก็พูดเรื่องของเราไป อธิบายของเราไป อาตมาอยากจะพูดเรื่องของอาตมาอาตมาก็พูดไปอธิบายของอาตมาไป ทำหน้าที่ไปเพราะมันสะท้อนใจเรา แล้วยิ่งมาบันทึกรายการอย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นรายการสอนมัน ก็มาคุยกันท่าน สอนท่านมากก็ไม่ดีเพราะว่าท่านอาจจะรู้สึกพระมาสอน พระก็ไม่ได้ทำหน้าที่สอนอะไรหรอกท่าน มาคุยผลดีผลเสีย คุยถึงความเสื่อมการพัฒนา แล้วคุยถึงมรรคผลนิพพาน คุยถึงความระงับดับกิเลสระงับกิเลสดับกิเลส ดังนั้น จะต้องฝึกพูดให้ดูดดวงมโนแน่นได้ คำบางคำเนี่ยพระโทท่าน ไปอ่าน พระอภัยมณีเถอะเขาสอนนะพระอภัยมณีไม่ได้เป่าปีนะปีพระอภัยมณีคือปากสุนทรภู่ท่านหมายถึงปากระหว่างนักรบคือศรีสุวรรณกับพระอภัยมณีเนี่ยดูสิท่านเขาหมายถึงการเจริญสัมพันธไมตรี ไม่เช่นนั้นแล้ว อักษรศาสตร์มันจะไม่เกิดขึ้นอักษรศาสตร์คืออะไรท่าน คือปากนี่ไงแต่เพียงเขียนด้วยเผอิญเขียนด้วยปากกา ศัพท์สำเนียง กับศัพท์สำนวน ศัพท์สำเนียงคือเสียงพูด มันต้องดีกว่าศัพท์สำนวน แต่คนเวลาเขียนศัพท์สำนวนในการเจรจาเนี่ยต้องเอามาประสานกัน ก็ส่งทูตในปากทูต เป็นอะไร เป็นทูตานุทูต เป็นราชทูตเป็นเอกอัครราชทูต ไม่ใช่พูดแล้วเป็นไอ้ขี้ทูต พูดขี้ทูตพูดทำไมอ่ะ ไร้ประโยชน์ ศัพท์สำเนียงต้องหัด อาตมาพูดเนี่ยนะ จะต้องเอาไปละ ไปลอก เพื่อให้คน หูหนวกฟังพิการทางหูฟัง บางครั้งยังพยายามนี่พยายามแล้วนะท่านนะ ก็เห็นใจผู้ที่ลอก ว่าศัพท์สำเนียงของเราเนี่ย เขาลอกยากแล้วก็ คนที่เขาอ่านแล้ว เขาก็ต้องดูกิริยาของเราว่า พระรูปนี้จะพาเราไปทางไหนในด้านอารมณ์มันเสียอย่างเดียวว่าเขาไม่ได้อารมณ์จากการพูด ต้องหัดศัพท์สำเนียง หัดให้เหมือนนักพากย์หนัง ในอารมณ์แต่ละอารมณ์อารมณ์อารมณ์นั้น วรรณคดีมันมีกี่รสล่ะ ไปดูสิท่าน แต่ล้วนแล้วแต่เกิดจากศัพท์สำเนียงถ้าพูดได้พูดซะเลย ส่วนศัพท์สำนวนเอามาเขียนกันทีหลัง ไม่ว่าคุณจะเรียนภาษาใดชาติใดภาษาใดก็ตามศัพท์สำเนียงกับศัพท์สำนวนจะต้องมา คู่กัน แล้วอ่านไล่ไปงี้อ่านไล่พศขึ้นไปจากตัวเรา จะต้องไปสู่อักษร ภาษาโบราณ ถ้าเริ่มจะโบราณก่อนนะเบื่อเลยท่าน เราดูสิว่า หัดอ่าน ศัพท์สำนวนที่ในระดับสูงสูง ถ้าอาตมาสอนวิชาการทูตนะ ให้อ่านหนังสือนะเกี่ยวกับการทูตของ ต่างประเทศ และระหว่างประเทศที่รบกัน และการเจริญสัมพันธไมตรีให้อ่านให้หนัก วิชาการทูตอีกแบบหนึ่งพูดให้แตกแยกให้ได้ แบบวัสการพราหมณ์ พูดให้แตกแยกเข้าไปดู ไปสืบหาชาวบ้านสิท่าน บ้านไหนนะที่พูดแล้วคนมันแตกแยกพระวัดไหนนะ ที่ไปอยู่วัดแล้วพระมันแตกแยกศึกษาจากคนนั้น ศัพท์สำนวนกับศัพท์สำเนียงมันคงจะโอ้โหพูดจนแตกแยกจนสมภารเชื่อท่าน สมภารเชื่อโยมเชื่อว่าองค์นี้ดีแต่องค์นั้นเลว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  พูดจนแตกกันทั้งวัดแตกละเอียด มันต้องมีข้อเปรียบเทียบกันเสีย แต่ควรจะ ฝึกในข้อที่ดีไว้ด้วย คน ถ้าศัพท์สำเนียงศัพท์สำนวนดีนะท่านนะ หวานเท่าไหร่นะเจ็บให้มันเจ็บเท่านั้น ให้มันเจ็บเท่านั้นท่านดูเพลงมันจิกใช่ไหม เวลาหวานก็หวานเลยฮะ อาตมาก็ถนัดแต่ลูกทุ่งนะฮะ ดูเพลงลูกทุ่งก็ชมกันสิฮะ เหมือนเพชรค่าล้นร่วงอยู่ บนกองขยะ เหมือนดังแม่พระ มาคลุกเคล้าเปื้อนโคลนตม โคลนตม ถ้าเป็นดอกไม้ก็อยากจะได้เด็ดดม นี่เป็นแต่แม่สาวตาคมจึงได้แต่ชมและนึกบูชา ศัพท์สำนวนเป็นไงท่านผู้หญิงได้ฟังมันก็สติแตกแล้วท่าน รักแน่นแฟนละ ให้แค่แน่นอกละ เวลาไม่พอใจแล้ว ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจะคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอกใจจริง เจอผู้หญิงรวนเรใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริง ถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่งใจจริงอยู่ไหนน้องนางใจพี่นี้เปรียบดังรถ มันด่าเลียด ด่าแล้วดังด้วยอ่ะ แต่ถ้าเราศึกษาภาษาศาสตร์ ในเพลง เอาเฉพาะในเพลงไทยก็แล้วกัน นั่นแหละคือภาษาที่ดีที่สุด เพลงไหนเป็นเพลงดังๆคือภาษาที่ดีที่สุด พูดให้มาละท่าน ดุจดมโนแน่นได้พูดให้คนในชาติมาสามัคคีกันสิ อยากจะหาสักคนสักคนนะพูดให้คนในชาติไทยมาสามัคคีกันสิท่าน ยังหาตัวไม่เจอเลยฮะ อาตมายังมองไม่เห็นเลยนะ มันหายไปหมดนะฮะ ไอ้คนที่จะพูดให้คนสามัคคีกันเนี่ย มันหายไปท่าน เดี๋ยวจะหาตัวเนี่ยได้ใครลองสมัครดูสิ พูดให้คนสามัคคีกันเนี่ย จะให้รางวัลท่าน พระพุทธเจ้าท่านพูดให้คนสามัคคีดีกัน ไม่ใช่คนแต่ความสามัคคีนะไล่ตีไล่ฆ่ากัน พูดไปดีอย่าพูดซะเลยเถอะ จำโบราณท่านสอนว่าสิ เพราะพูดโดยมโนนั้นได้ร้อยรักหักโมโห หาลาบรวยแห่ร้อยรักพูดให้คนมันรักกันเป็นร้อย ร้อยหัวใจของคนมันได้ คนโมโหพูดให้มันหักโมโหได้ไงพูดเดียวหายโมโหแล้ว เอาพูดให้คนหายโมโหนี่มันถือเป็นศิลปะชั้นสูงนะ คนกำลังโมโหเนี่ยไอ้พูดให้คนโมโหเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ยากหรอกท่าน เหมือนเอาน้ำมันใส่ไฟอะ แต่พูดอย่างไรให้คนมันหักโมโหพูดนั่นแหละคือยอดนักพูด หาลาภ ปากเนี่ยท่านหาลาภ ลาภมาใส่ตัวก็ได้ลาภมาใส่องค์กรก็ได้ พูดอย่างไร วิชานักขาย วิชานักขาย ขอลูกเขายังให้ชูชกขอลูกพระสันดรพระสันดรยังให้อะ พระอินทร์แปลงมาเป็นพราหมณ์แก่พราหมณ์แก่ขอ พระนางมัทรี ไปเป็นเมียตัวเองพระเวสสันดรยังให้อ่ะ ยังให้ เขาพูดยังไงอ่ะ อาตมาก็จริงก็อยากจะเทศให้ท่านทั้งหลายฟังเหมือนกันแต่ว่าภาษามันยาก เรื่องมหาชาตินี่ก็ต้องเทศให้ คนที่พิการทางหูฟังบ้าง แล้วก็อีกไม่นานจะมีเทศท่าน เพราะว่าสมเด็จพระมหาธีรยานมุนี ท่านถวายเรืออาตมามาลำแล้วในเรือมีของเต็มไปหมดท่าน อาตมาก็กะจะเทศมหาชาติการกุมารแต่มันต้องพิมพ์หนังสือไปก่อนนะ ถ้าให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไปถอดเองนะฮะโอ้โหท่าน รับรองได้ปีนึงก็ไม่ทันแล้วต้องพิมพ์เสร็จแล้วก็เสียบจึ๊กลงไปแล้ว ตัวหนังสือมันจะวิ่ง แต่สำนวนมันสูงแต่ควรจะศึกษา ถ้าไม่ศึกษาไม่ได้ ลิเกทำไมมันพูดกับแม่ยกได้แม่ยกขายที่ขายทางได้พระยังพระขนาดมีบุญนำหน้านะ ยังสู้ลิเกไม่ได้เลยฮะ ดูลิเกตัวอย่างกันแล้วกัน เครื่องแต่งกายไม่เป็นไรท่าน ลิเกมันก็คล้ายๆกันนะ แต่มันพูดอย่างไรมันร้องอย่างไรนะร้องอย่างไรพูดอย่างไรมัน ทำไมติดการเทศมากกว่าพระเว้ย บอกโยมบอกติดการเทศอย่าให้อายลิเกนะ ก็พระพูดสู้ลิเกไม่ได้เนี่ย อาจจะจริงของเขา แต่ปากนะฮะ หาลาภเข้าประเทศชาติมาสิท่าน ยามเนี้ย ไปเจรจากันไปท่านหาลาภเข้าประเทศชาติเราให้ได้ ไม่ได้มี products ที่ดีๆสำหรับส่งไปขายเลยนะ ขายทุเรียนปะโถปีนึงมีแต่ทุเรียนแล้วประเทศไทย ขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกุมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม มันมีตั้งเยอะแยะ ทำไมแตงโมลูกเราไม่ถึง100แตงไทยถูกกว่าแตงโมอีก ทำไมเมลอนของญี่ปุ่น ลูกละ850มันต่างจากแตงไทยตรงไหน ญี่ปุ่นทำทัฟฟี่ทำขนมมากลิ่นเมลอน แล้วมีอย่างหนึ่งแคนตาลูปแค่แตงไทย ทำไมแคนตาลูปแพงกว่าแตงไทยเอา แตงโมเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ watermelon ใช่ไหม น้ำเราเยอะกว่าเราต้องการกินน้ำมันกักน้ำที่สะอาดให้เรา กินน้ำแตงโมดีกว่าท่านผ่ามาแล้วกินมันชื่นใจแช่เย็นชื่นใจดีฝ่าไปกินกาแฟกับพวกอ่ะ เดี๋ยวก็โดนเราท่าน เอาอะไรใส่ไปก็ไม่รู้ท่าน เอาจริงๆนะ อาตมาเนี่ยไม่เอาแล้ว ท่านได้บอกว่าแผลไม่บิณฑบาตมานานแล้ว ถ้าไม่อิมานิมายังพันเตภัตตานินะไม่ออกชื่อไม่มีพยานนะอาตมาไม่ฉันของโยมหรอกท่าน คนหน้าเนื้อใจเสือนั่นเหลือคบข้างนอกกลบ หวานไว้ข้างในขมมะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นเท่าคนกลม เร็วกว่าลมเหลี่ยมลบตลบตะแลง กินของขายต้องระวังนะท่านนะ คนไม่ชอบมันก็ใส่ยาพิษ ร้าย คนชอบมันก็ใส่ยาพิษสวาทเครม อาตมานี่ระวังสุดๆ ไปตามบ้านตามบ้านไม่รู้จักไม่เอากินข้าวป่าดีกว่าข้าวป่าก็จะไม่ปลอดภัยก็ได้ท่าน เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรปลอดภัยแล้วฮะ ศัตรูมากอย่างหนึ่งนะฮะอยากกินของคนอื่น สมบัติมากอย่างหนึ่งนะอย่านะไปดูไส้ดีเข้าโรงแรมเศรษฐีทั้งหลายนะระวัง เรื่องมันให้เป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวนี้คนเล่นการพนันกันเยอะ คนถ้าไม่เล่นการพนันนะท่านนะไม่ทำขนาดนี้หรอก แล้วการพนันมันคงหลายอย่างอ่ะมันกลัวตัวมันตายมันถึงได้ฆ่าคนอื่นตาย พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเอาไว้อะ แล้วเราก็ไม่ได้วิเคราะห์ทำไมต้อง เอ่ยข้าพเจ้า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยใครบ้างวะ เวลาอาตมาไป งานเนี่ยมีข้อกำหนดไว้เลยฮะ มีอยู่ในหนังสือปริวัติพิธีกรรมปริวัติพิธีกรรมนะ ต้องดึงวินัยออกมาใช้ให้ได้ ต้องให้เจ้าภาพภาวนาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ วันนี้ ข้าพเจ้าประกอบด้วย ชื่อนั้นชื่อนี้นี่ข้าพเจ้าชื่อนี้ นี่ภรรยาของข้าพเจ้าชื่อนี้นี่ลูกชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้พร้อมด้วยบริวาร ได้จัดการทำบุญบริษัท ขอปวารณาต่อพระคุณเจ้าว่าขัดข้องสิ่งใด ให้บอกได้ นะไม่เป็นอาบัติ ก็จำชื่อมาสิท่านจำหน้าถ้าตายแล้วแกละมึง ถ้าท้องเสียก็ลายนี้แหละ ทำไมตายนะฮะไปโดนยาพิษสวาทเข้าไปก็ลายนี้แหละ แล้วส่วนพระก็บอกจำนวนพระสงฆ์ว่า ขอเจริญพรท่านคณะเจ้าภาพ วันนี้พระสงฆ์ที่ได้รับอาราธนามามีจำนวนเท่านี้รูป ประธานสงฆ์รูปแรกชื่อ ตำแหน่ง มีคุณวิเศษอะไรบอกเข้าไปเลยเขาจะได้ศรัทธาที่2 3 4 5ถ้ามากๆนะก็นอกนั้นก็เอาไว้แนะนำทีหลัง วันนี้พิธีพร้อมแล้วทั้งเจ้าภาพและพระสงฆ์ ขอพิธีกรจงได้เริ่มประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไป ผมไปพระชักใช่ไหมบอกไม่เอาไม่ได้ ท่านไม่รู้จักเขา ไม่รู้จักเขาไปฉันของเขาฟรีไม่ได้ มีอย่างที่ไหนพระไม่รู้จักชื่อเจ้าภาพ แล้วกลับไปท่านจะสวดมนต์ให้เขาได้ยังไง เขาจะต้องมีฎีกามา อ่านชื่อเจ้าภาพให้ได้ก่อนจะได้สวดมนต์ให้เขา แล้วถ้าเจ้าภาพเขาเจาะจงว่าจะทำบุญให้พ่อให้แม่เขา7 วันหรือประจำปีท่านต้องจำชื่อคนตายให้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวก็กล่าวไว้ ญาติโยมก็ไปปริวัติธรรมกันได้ ไอ้หนังสือเนี่ยอาตมาพิมพ์ได้ปริวัติพิธีกรรมเนี่ย แต่พระช่วยๆคนช่วยๆมันไม่อยากใช้กัน บอกเสียเวลา แล้วก็ไม่สำเร็จประโยชน์เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ คราวนี้หันมาดูฮะ หาลาภรวยแห่พูดยังไงหาลาภให้มันได้ เจรจาสิท่าน บ้านเมืองไทยมันทำไมจะต้องขายได้แค่ทุเรียน ทุเรียนประเทศอื่นมันปลูกไม่ได้ไงทุเรียนอินโดนีเซียปลูกไม่ได้เหรอมาเลเซียปลูกไม่ได้เหรอ มันก็ปลูกได้ แต่ทุกวันนี้คนไทยขายอบายมุขเลยท่าน อาหารล่ะ มันก็ขายยากท่าน เราก็จะลองกินอาตมาบอกอาหารเป็นสินค้าประเภทเดียวที่ไม่มี example ไม่มีตัวอย่างของการกินฟรี มันต้องมี example ให้กินฟรีให้ได้เหมือนน้ำหอมที่เขาฉีดนะ เหมือนทำท็อฟฟี่สินค้าบางอย่างเขาบอกสินค้าแจกฟรี ไปดูเขาผลิตสินค้าอะไรมันก็จะแจกฟรีแต่มีอันเดียวคืออาหารที่ คนต่างประเทศกินฟรีไม่ได้ นี่ฟรีเลยฮะกระปุกเล็กๆวางไว้คุณลองกินดูเขียน มี ingredient ของมันมีส่วนผสมแล้วกินแล้วเกิดผลอะไรรสชาติเป็นยังไงกินกับอะไร อันนี้กินเปล่าๆได้อันนี้ต้อง with rice only ต้องกินกับข้าวเท่านั้นมันออกเป็นนะ รสเผ็ดจัด นะ รสเผ็ดจัด ไออร่อย delicious มันอร่อยแต่มันอร่อยแบบไหนนะแบบจืด หรือแบบ very hot หรือ so hot หรือก็คล้ายๆไฟนรกอ่ะ เด็กกินเข้าไปมันร้องจากอ่ะ แต่กินติดแล้วไม่เป็นไรท่านเจรจาขายใช่ไหมว่าจะเป็นครัวโลก เป็นฮับของโลกที่ผลิตอาหาร ให้เขามากินอาหารเรา เราส่งพ่อครัวไป แล้วก็ตั้งกระบวนการผลิต อาหารปลอดสารพิษ เมืองร้อนแมลงมันเยอะอยู่แล้วท่าน ทำยังไงจะวิจัยยังไง เมืองร้อนแมลงเยอะมันก็นอกจากแมลงเยอะมันก็มีส่วนที่ดีคลอโรฟิลมันจะสูงกว่าต่างประเทศ เราไปดูคลอโรฟิลในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันจะสูงกว่าต่างประเทศ อันไหนมีคลอโรฟิลสูงอันนั้นมีคุณค่าทางระบบเลือดสูง ในอาตมาเนี่ยไม่ค่อยได้ฉันผักสด ที่เป็นผักเขียวนะฮะ สมัยก่อนฟันดีๆเนี่ยก็ฉัน เดี๋ยวหมดท่านจะคุณดำไปนะขายคลอโรฟิล บางทีไปซื้ออะไรท่าน ไปซื้อคลอโรฟิลท่านพระครูประหลัดสุวัฒนดงไปซื้อคลอโรฟิล ขวดเท่านี้ปาก็ไปกี่พันแล้วท่าน โอ้ค่อยขาวขึ้นมาหน่อย อ้าว บางทีก็ไปซื้อตลาดตรอกหม้อ น้ำอะไรนะ ใบยะนาง แล้วก็น้ำใบบัวบก ก็เป็นคลอโรฟิล พอคนกินคลอโรฟิลไปสัก10 กว่าวันมาขาวแล้วท่าน เพราะออกซิเจนในเส้นเลือดมันก็จะเกิดขึ้น ไม่มีมันก็ไม่ได้ แต่ทำไมเราไปเจรจาไม่ได้ล่ะ เรื่องอาหารเนี่ยมันกินแล้วถ่ายกินแล้วถ่าย แต่ทำไมอาหารต่างประเทศเรานิยมไปกินโอ้โหตะลุยกินกันฮะ แล้วอะไรฮะอบายมุขเถื่อนมันก็ตามมา อบายมุขสีเทาสีดำก็ตามมา แล้วอบายมุขนั้นเมื่อผิดกฎหมายแล้วมันก็มีผลประโยชน์ตอบแทน ใช้ปากเจรจามันถึงใช้วิธีการบ้าง อย่ามัวแต่ละ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วไปนะฮะ ให้คนมาประกอบอาชีพได้ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็สื่อสารถึงกันได้สตออีสานก็มีสตอภาคใต้ก็มี ทำไงคนจะกินสตอเป็นนะสตอดียังไงท่านเหม็นเอ้าในเหม็นมีดี ปลาร้าดียังไง แจ่วมองดียังไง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  ให้มันรู้ว่าดียังไงไม่มีมนุษย์ในโลกคนไหนไม่กินของเหม็นท่านมนุษย์กินของเหม็นทั้งนั้น ไม่เหม็นคาวก็เหม็นเค็มไม่เหม็นเค็มก็เหม็นเน่าไม่เหม็นเน่าก็เหม็นเขียว มนุษย์มากินของเหม็นเท่านั้นน่ะ เจรจายังไงท่านแต่ถ้าเขารู้ว่าเขากินแล้วคุณสุขภาพเขาจะดีขึ้น เขาจะกิน นี่ปาก ฮะพูดให้มันดีท่าน หาราบรวยแห่ ให้รวมเป็นทั้งประเทศ หรืออาจพูดเพื่อให้ป่าเย่ฟันเยินวาจาก็สะท้อนใจ พูดทีไรปากแตกทุกทีไอ้ปากตัวเองแตกไม่พอปากเพื่อนแตกด้วย อย่าเดินไปนะท่านนะ เราไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยฮะไปเจอไอ้คนปากเสียเพื่อนเราปากเสียกับใครก็ไม่รู้ วจีกรรมเสียเขาเพิ่งตามตัวเจอนะฮะ โดนทั้งคู่ ตัวเราจะต้องฝึก เพราะยังไงวันวันหนึ่งเนี่ยกินพูดดูดดื่มมันจะต้องเป็นไปอยู่ทุกคนอยู่แล้ว นะหัตยสะสัทธิสีวาจาวาจาสะท้อนจิตใจของผู้พูด และถ้าพูดดีกุศลกรรมดีมันก็เกิดขึ้น ถ้าพูดไม่ดีอกุศลกรรมมันก็เกิดขึ้นโดยฉับพลันทันด่วนแม้แต่ชีวิตของเรา อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาบัดนี้สมสมัยได้เวลา ขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะ หากสำรวจดูวาจาที่ตัวเองเปล่งออกมา หรือวาจาที่ใครเขาเปล่งมาสู่หูของเรา จะเห็นได้ว่าวาจานั้นเป็นเครื่องสะท้อนจิตใจของผู้นั้นได้เป็นอย่างดี ถ้ามีวาจาที่ดี วจีกรรมก็จะส่งผลดีในฉับพลันทันที เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าวาจาไม่ดี วจีกรรมนั้นจะส่งผลในทางที่ไม่ดีทันทีค่ะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกเยี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ